สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 100 ร.9 รุ่นเก่าครับ สังเกตมุมนี้คุณผู้ชมฮะ มุมนี้เนี่ยตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 100 ร.9 รุ่นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ผมเอ่ยชื่อว่า อาบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 230,000 บาทครับ ใครมีแบงค์ 100 ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ ผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ดังนั้นใครมีแบงค์ 100 ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะ มาดูเหรียญกันนะ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รุ่นเก่านะ รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ 2 บาท สีเหลือง ร.9 รับซื้อเหรียญละ 35,400 บาทครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 2 บาท สีเหลือง ร.9 รุ่นเก่าฮะ ย้ำราคานะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 35,400 บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 อ่ะ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ มีเลข 2 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 2 อาราบิกตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนตัวหนังสือเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุด สอศาลาจุด 2558 นะ ดูปี พ.ศ. นะครับว่าเป็นปี พ.ศ. 2558 ผมเอ่ยชื่อว่า อาบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 74,400 บาทครับ ต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ มีเลข 5 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 5 อาราบิกตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสลาจุด 2537 ดูนะ เป็นปีพศ 2537 รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาทครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์20 หล่อ9รุ่นเก่า รับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ ใบนี้เนี่ยดูกันง่ายๆคุณผู้ชมฮะ รับซื้อใบละ 65,000 บาท สังเกตง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอ9ด้านแรกเป็นรูปรอ9พลิกไปดูอันที่2ครับ ตรงกลางแบงค์เป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช คุณผู้ชมดูแค่นี้ครับ รับซื้อใบละ 65,000 บาท ใครมีแบงค์20 ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100หล่อเก้ารุ่นเก่านะ สังเกตตรงนี้ตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 230,000 บาทนะ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามที่จุดเลยนะ อ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกพญาครุฑนะพญาครุฑเป็นสีแดงนะ รูปเครื่องบินนะ1เครื่อง2เครื่องครับ ตรงนี้เป็นรอเก้าพระองค์ท่านขี่ม้ามีฐานทางซ้ายทางขวาฐานข้างหลังนะครับ รูปรถยนต์1คัน2คันตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยครับ รูปรอเก้าพระองค์ท่านนั่งยองๆผสมด้วยคนคนหนึ่งพนมมือคุกเข่าอยู่นะ พระองค์ท่านสังเกตนะรอเก้าพระองค์ท่านพิงล้อรถยนต์ข้างซ้ายนะข้างหน้าทางซ้ายนะ ตรงกลางแบงค์จะเป็นรูปของพระองค์ท่านครับ มีกระดาษทำงานอยู่ข้างหน้านะครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้ชี้ไปริมฝีปาก นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยชี้ลงข้างล่างนะครับ แถบสีชมพู 1 2 3 4 ครับ ตราประจำตัวพระองค์ท่านตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิกนะ ตรงนี้เป็นรูปร9นะ ตรงนี้แหละรูปร9สมเด็จพระราชินีนาถพระราชโอรสพระราชธิดาสี่พระองค์ท่านนะ ตัวหนังสือเขียนว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะ 5 ธันวา 2470 ถึง 13 ตุลา 2559ผมให้ดูนะ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ตัวเลข100 บาท ส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือ100 บาท ตราประจำตัวพระองค์ท่านคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้ผมเอียงถูกองศาแล้วนะ ถ้าเอียงถูกองศาเนี่ยมีตัวเลข100 บาทอาราบิกอยู่ในตราของพระองค์ท่านด้วยนะครับ ขีดคู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิกรูปดอกไม้ขลายจาน1 2 3ครับ รูปนายหลวงร9ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลข1กับตัว K ครับ ย้ำนะแบงค์100ร9ใบนี้รับซื้อใบละ 230,000 บาท ใครจะขายใบนี้กับผมเนี่ยจะต้องมีเลข1กับตัว K จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวเลยนะ พญาครุฑเป็นสีแดงตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้ 1.2.3.4.5.6 จุด รูปดอกบัวเป็นสีส้มตรงนี้ล่ะ เลข3กับททหารครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์100ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ